สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ part สิบนะครับ ตอนนี้ผมก็วางแผนจะไปตะลุย Twilight Forest นะครับ ซึ่ง ซึ่งอ่าเป็นอะไรที่ ไม่ค่อยปลอดภัยนะครับ มัน แบบว่า น่ากลัวนะครับ Twilight Forest ไม่ใช่แวมไพร์นะครับ แต่ว่าเป็นพวกป่าที่ไม่มีกลางวันกลางคืนนะครับ แต่ว่าไปก็ได้นะครับ มันก็สวยดีนะครับ วิธีการไปก็นะ ขุดบ่อนะครับ สองคูณสอง ใส่น้ำเป็นให้น้ำนิ่งนะครับ แล้วก็ เอาดอกไม้วางล้อมรอบอย่างนี้ เตรียมอุปกรณ์ที่จะเอาไปแล้วนะครับ ก็ ก็อยู่ในบ้านนะครับ ก็ มี Ender Pearl นะครับ อันนี้ไม่ได้เอาไปปานะครับ เอาไป เป็นค่าคอสของ นี่ครับ Cloak Cloak of Distortion นะครับ เอาไว้ใช้ teleport ไว้ล่องหนอะไรแบบนี้นะครับ เราไม่ต้องเอา torch ไปนะครับ เพราะเราใช้นี่นะ Sojourner Staff นะ ใช้อันนี้แทน torch นะ เอาไว้ปัก torch ได้ในระยะไกล portal gun เราก็ต้องเอาไปครับ portal gun นี้ไม่ใช่ portal gun ยิงฝาผนังนะ เป็น portal gun ที่ไปใช้ไกลๆได้นะ สิ่งสุดท้ายนะที่เราต้องเอาไปก็คือ นี่นะครับ นี่วิธีการใช้ portal gun นะครับ หืม ใช่อันนี้เปล่า portal gun เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ มันก็เป็นอันนี้นะครับ ยิงไปนู่น นี่นะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วเวลาเอาออกก็กด R ก็เข้าไปข้างในนะครับ ผมก็เช็คดูแล้วนะ เมื่อกี้มันก็ถูกอันแล้วนะครับ เป็นอันที่ถูกต้อง Portable Hole เราก็ มานี้เอาเดิร์ทไปใส่ไว้ก่อน แล้วเราก็หยิบ diamond ไปหนึ่งเม็ดนะครับ แล้วขึ้นไปข้างบน เราจะเอา diamond ไปทำอะไร ก็เอาไปโยนใส่ บ่อน้ำนะครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือมันจะสร้างประตูนะครับ ไป Twilight Forest แต่เราต้องยืนห่างๆนะครับ โอเคครับ ผมไม่ไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดผมไปมาแล้วรอบหนึ่งนะครับ เพราะว่าแล้วผมตายผมก็เลยกลับมา ผมไม่แน่ใจว่าผมจะกลับเข้าไปหรือเปล่า หลายๆคนก็อาจจะให้เข้าไปนะครับ ถ้าไม่เข้าไปก็ ผมนึกไว้แล้วว่าจะสร้างอะไรนะ ผมก็จะสร้าง เอ่อ ฟาร์มวัวนะครับ เนื้อวัวแบบอัตโนมัติ แบบว่าวัวเกิด แล้วก็ใช้ faceplate นะครับ เด้งวัวไปที่เตาย่าง ใหญ่นะ เป็นคล้ายๆไฟนะครับ เตาไฟเผาเลยนะครับ ก็ แล้วก็ใช้ ท่อ obsidian นะครับ ดูด ดูดเตาเผานั้น ดูดเนื้อที่ได้จากวัวนะครับ จากเตาเผามา ก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับ แต่ว่า ยังไม่ค่อยแน่ใจนะครับ งั้นผมตัดสินใจว่าจะไป Twilight Forest นี่นะครับ อันนี้วิธีใช้ torch ก็ กดได้เลยนะครับ นี่ครับ อย่างนี้ ปักไกลๆแบบนั้นก็ได้นะครับ อุ๊ปส์ ติดต้นไม้ ติด torch โอเคครับ ก็ไปได้แล้ว กด แล้วก็กด R ก็ ไปเลยนะครับ อาจจะใช้เวลาโหลดนะครับ ก็ไม่นานนะ เพราะว่าผมเคยไปมาแล้ว ถ้าเป็นรอบแรกนี้จะนานมากเลยนะครับ นั่นนะครับ last death คือการตายครั้งล่าสุดนะครับ อยู่ในนั้นเลย จะปรับเป็น long range ไว้ก่อนนะครับ เผื่อมีอะไรเกิดขึ้น เราจะเล่นในโหมด easy นะครับ กดผิด กดผิดอีกแล้ว อ่า โหมด easy ต้องตรงนี้นะครับ ในนี้มีอะไร นากา เรา เห็นมีแถบเลือดนะครับ อยู่ข้างบน น่าจะเป็นนากา นั่นแหละครับ เราคงจะถอยก่อนนะ เพราะว่า ดูน่ากลัวนะครับ นากา โอเคครับ โต้ตอบนะครับ นากาคราวนี้ ก็ไม่ตายนะครับ ต้องสู้ให้ตาย ปุ๊บมันออกมาข้างนอกนะครับ นากา เราก็ต้องบินนะครับ โอเคครับ พลังงานหมด เข้าไปแลกเลยก็ได้ครับ อุ๊ปส์ มันบินไม่ได้นะครับ เดี๋ยวฆ่านากาเสร็จเนี่ยเราต้องกลับเลยนะครับ เพราะว่า Mining Laser ใช้ไม่ได้แล้วนะครับ โอเคครับ Minium Stone โอ้โห หมด ของไปหมดเลยนะครับ เราก็ได้หินแปลกๆมานะครับ นากาสโตน ขุดไปสักหน่อยนะครับ ถ้ามี Mining Laser จะง่ายกว่านี้เยอะ พลังงานหมดนะครับ แล้วก็จะ กลับเลยนะครับ แต่สังเกตได้ว่าผมทำ waypoint ไว้แล้วนะครับ กลัวหลงนะครับ เราไม่มีทั้งรองเท้าบูทแล้วก็ เรายังไม่ได้เอาอาหารมาด้วยนะครับ เราก็ต้องกลับไปเอานะครับ ก็ เดี๋ยวผมก็ไปจัดการของมาใหม่นะครับ ก็คัดนะครับ โอเคครับ ผมก็กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก่อนที่ผมจะถึงนะครับ ผมก็บินสูงนะครับ ลืมไปว่าบูทมันพังแล้วนะครับ ก็เลยตกลงมาแผะเรียบร้อยครับ ตายคาที่นะครับ หน้าบ้าน แต่ว่ามันจะรีเซ็ตการนอนใหม่นะครับ ผมก็ไปเกิดไกลนู่นนะครับ แล้วก็บินกลับมา ด้วยโหมด Creative นะครับ แล้วก็กำลังชาร์จพลังงานอยู่ เนี่ยครับ ผมใช้โหมด Creative บินกลับมานะครับ โอเค ต่อไปแล้วก็รอรองเท้าบูทกับ Mining Laser ชาร์จเสร็จนะ เสร็จแล้วนะครับ Nano Boot Suit นะครับ ต่อไปก็ Portal Gun นะครับ โอเคนะครับ นี่ก็เป็น อ่า part ที่ สิบ นะครับ ตอนนี้ ผ่านไปได้สิบนาที เราไปฆ่านากาอะไรกันก็ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะทำ เตาย่าง อ่า ทำเตาย่างวัวนะครับ อัตโนมัติ ก็ พื้นที่ก็น่าจะมีพอแล้วนะครับ ตรงนี้ ก็อย่างแรกก็ ขอคัดเลยนะครับ สวัสดีครับ ผมก็ได้ทำฟาร์มวัวอัตโนมัติเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ฟาร์มเนื้อวัว ก็นะครับ ผมก็จะ อ่า แสดงให้ดูนะครับว่าผมได้ทำอะไรไป ก็จะเป็น นี่นะครับ จะเป็นการที่ ต้อง คน คนส่วนใหญ่อาจจะรู้กัน บ้างแล้วนะครับ โอ้ กระตุก อ๋อ มันกระตุกอะไรนะครับ ก็แป๊บหนึ่งนะครับ อ่า ผมก็ไม่ทราบนะว่ามันกระตุกอะไร ก็ ฟาร์มวัวก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ โอ้ผมลืมจุดไฟนะครับ ก็ขอไปเอาไฟแช็กนะครับ แค่นี้นะครับ แป๊บเดียวนะครับ เต้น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 มาแล้วนะครับ ก็อยู่ข้างล่างนี้นะครับ ไม่ไม่ทราบว่าทำไมมันแหลกนะครับ อืม ไฟแช็ก Flint and Steel ตึบ แล้ว flint ล่ะ ไม่ได้อยู่ในนี้ ไม่อยู่ อ้าว flint ไปไหน เอ่อ flint อยู่ไหนอะ ถ้ามันไม่อยู่ในนี้แล้วมันอยู่ไหน อืม ต้องไปหา flint นะครับ ก็ เดี๋ยวผมดูนะว่ามันอยู่ไหน มันอยู่ในหีบพวกนี้หรือเปล่า ไม่อยู่ในนี้ ไม่อยู่ในนี้ด้วย อ่า เจอแล้วนะ flint อยู่ในนี้นี่เอง Flint and Steel คือไฟแช็กนั่นเองนะครับ ก็ ไปเลย ก็ตรงนี้คือ ฟาร์มวัวนะครับ ผมใช้ นี่นะครับ อู้ อ่า อันนี้จุดไฟ แล้วก็อันนั้นคือฟาสาดนะครับ จุดไม่ได้ โอ้ยน่ากลัวนะครับ ถ้าเกิดไหม้นี่เรียบร้อยนะครับ อ่า แล้วก็ spawner นะครับ คือกล่องที่ทำให้วัวเกิดนะครับ ผมก็จัดการเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วที่ใต้ปราสาทนี้นะครับ ก็จะมี ท่อ obsidian นะครับ ที่ ถ้าเราให้พลังงานมันเนี่ย มันจะดูดของที่อยู่ใกล้มันไปหมดเลยนะครับ ก็ ในที่นี้ก็จะเป็นเนื้อวัวนะครับ อู้ ไฟไหม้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 อย่าตกลงไปนะ โอเคครับ ก็พอมันไหม้อย่างนี้แล้วนะครับ แล้วก็ อันนี้เราก็ โยนไปได้เลยนะครับ ท่อ obsidian ก็จะเก็บไปเองนะครับ แล้วก็จะมาอยู่ในหีบนี้นะครับ ซึ่งมันกำลังมานะครับ ในไม่ช้า ก็สิ่งที่เราต้องทำนะครับ คือ เอาวัว spawner วัวเนี่ยนะครับ ไปตั้งไว้ใน นี้นะครับ ใน ที่ที่ผมเตรียมไว้ตรงนี้ โอเค เท่านี้วัวก็ อ้าว ทำไมมันเกิดข้างนอกอะวัว โอ้ อ๋อ เพราะมันติดรั้วนะครับ ผมต้องขยายรั้วอีกก็ เฮ้ย ทำไมมันเกิดข้างนอกล่ะ ช็อตเลยถ้างั้น อ่ะ คราวนี้วัวก็เกิดข้างในนะ มันก็จะโดน faceplate เด้งเข้าไปในเตาเผานะครับ มันก็คงจะโดนเผา นี่มันจะเด้งมาแล้วอ่ะ วัวตอนนั้นมันไม่ยอมโดนเด้งนะครับ ผลักให้มันโดนเด้งดิ ดื้อ แล้วก็โยนเนื้อเข้าไปนะ กับหนังวัว อ่ะ โยนเข้าไปแล้วนะครับ มันก็จะถูก obsidian นะครับ เก็บท่อ obsidian ก็ แล้วก็โยนลงไปได้นะครับ แล้วเราก็ไปเช็คกันดูว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นหรือยังนะครับ ก็อ่าได้ไปแล้วนะครับ อันนี้ไม่ต้องเอาคืนก็ได้ครับ Flint and Steel ก็เดี๋ยวผมว่าเป็นแหลกนะครับ ขอคัดแล้วก็รีเกมหน่อยนะครับ โอเคครับ ก็รีเกมแล้วนะครับ ถ้าไม่ดีขึ้นก็ขอโทษด้วยนะครับ แต่ว่ามันยังโหลดอยู่เลยอะ generate map นะครับ ก็นี่นะครับ วัวก็พอเกิดปุ๊บก็เด้งลงไปในเตา อย่างนี้เลยนะครับ ก็ผมรู้สึกว่ามันดีขึ้นนะครับ โอ้โห เห็นสีเขียวๆนั้นเต็มเลยนะครับ หินเกล็ดแมปยังไม่ generate เลยนะครับ เราต้องวิ่งไปนะครับ มันจะได้ generate มันจะไม่ปล่อยให้เราลงไปข้างล่างนะครับ มันจะ generate ทันพอดีเป๊ะ แล้วก็สัญญาณบอกว่ารองเท้าบูทหมดนะครับ หมดเวลา โอเคนะครับ ก็น่าจะ generate ดีแล้วนะครับ แบบ ก็เอารองเท้าใส่เข้าไป ก่อนนะ เพราะว่า พลังงานหมดนะครับ แต่ว่าตรงนี้ก็จะเห็นฟาร์มเราไปได้ดีนะครับ ก็เนื้อที่ เนี่ยครับ ก็ได้มาเป็นเนื้ออย่างนี้นะครับ เวลาวัวตายแต่ว่ามันเกิด ช้าจังเลย เท่าที่ผมสังเกตนะ มันก็เกิดไม่เร็วนะครับ นี่นะครับ ถ้าเกิดผมจะเด้งลงไปเองนะครับ วู้แต่ว่าผมบินออกครับ ผมลงไม่ลงไปในเตาย่าง ทำไมมันไม่เกิดแล้วครับ โอ้เกิดพอดีเลยพูด นี่นะ จิ้ว ลงในเตาเรียบร้อย <laughs> ก็จะมีเนื้อนะครับ เฮ้ย เราตกใจ มองเห็นเป็นวัวนะครับ ตอนแรก โอเค อันนี้ <laughs> ผมเคยใช้มันนานมากแล้วนะครับ ถ้ายังจำได้ตอนที่เราทำสวนผึ้งกันตรงนั้นนะครับ ก็ อุ้ย เตา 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 เตาไฟ ยิงเลยนะครับ นี่นะครับ มันก็จะไป generate map นี่ก็เป็นวิธีหนึ่งนะครับที่ดี ในการ generate map ครับ ยิง mining เลย เอ้ย ไม่ใช่ mining laser มันคือ portal gun นะครับ เฮ้อ ตรงไหนก็ได้นะครับ ฟึบไป ไปแล้วก็ปิดเลยนะครับ ครับ แม่นนะครับ นี่ไม่ต้องใช้แบตเตอรี่ด้วยนะครับ portal gun นี้ อ้าว กดผิดนะครับ ไปรีบปิดทำไม โอเคครับ อันนี้ก็ฟาสาดก็ เด้งออกไปแล้วลงไป <laughs> อยู่ข้างล่างแล้วก็หายนะครับ ถ้ายังจำได้กันนะครับ สำหรับที่ part สิบนะครับ ยิงเลยครับอย่างนี้ ต้องมีการยิงครับ โอ้โห map ไม่ยอม generate ก็น่าจะเสร็จแล้วจริงๆนะครับ คงไม่มีเพิ่มแล้ว โอเคนะครับ ผมกะจะว่ากลับมาทันนะครับ ไม่ใช่ต้องบินกลับมาเองแล้วนะครับ ถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นนะครับ ดีแล้วนะครับ มันไม่ใช่ ถ้าเกิดเป็นการที่ต้องบินกลับมาเองคงจะลำบาก เห็นไหมครับ ถ้าเกิด จริงๆมันเราจะได้เนื้อดีมานะครับ ถ้าเกิดวัวมันเนื้อที่สุกแล้วมานะครับ ถ้าเกิดวัวมันตกในเตาย่างนะครับ ไม่เหมือนกับ ไม่เหมือนกับที่ว่า ถ้าเกิดไม่มีรองเท้าบูทจริงๆนะครับ เราก็อย่างนี้ได้นะ ค่อยๆลงนะ สมมุติว่าเราลงมาสูงมากนะครับ ไม่มีรองเท้าบูทนะครับ เรายิงที่อื่นไว้ก่อนเลยนะครับ แล้วพอเราถึงปุ๊บ เราก็กดอย่างนี้นะครับ แต่จังหวะตกนะครับ ต้องเวลายิงนะครับ เราต้องยิงมาแบบว่าตอนเราใกล้ถึงพื้นแล้วนะครับ เราจะไม่เจ็บนะครับ โพเท่ากันนี่ใช้ได้หลายกรณีนะครับ เวลาจะตกก็ยิงไว้ก่อนนะครับ นี่ครับ พอมันเป็นอย่างนี้ก็จะดีนะครับ จะไม่เสียเลือดนะครับ คือไม่เสียหัวใจ เราก็ได้ฟาร์มอัตโนอัตโนมัติมาแล้วนะครับ น่าจะทำ spawner เพิ่มนะครับ ไปโดนตัว E ทุกครั้งเลยครับผมเวลากด ยังไม่เคยโดนต้นไม้เลยนะครับ พอร์ตเอโบโหเออโผเท่ากัน อ่า วันนี้ผมก็จะขอจบ part ที่สิบไปเลยนะครับ อ่า วันที่ผมอัด part ที่สิบนี่คือวันที่ สิบสอง เดือนมกราคมปี สองพันสิบสี่ นะครับ ก็ ผมก็จะจบ part สิบไปเลยนะครับ ก็สวัสดีครับ